Oh, we wildin', we drinking cherry wine and we dancing on an island. We going back to find.
สวัสดีค่ะ ANNIE นะคะ ส่วนสูง 64 ค่ะ น้ำหนัก 49 ค่ะ ตอนนี้นะคะสัดส่วน 32 24 35 ค่ะ ANNIE เป็นคนที่นิสัยแบบชอบพูดชอบคุย แล้วก็เป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าชอบพบปะผู้คน ถ้าเป็นงานอดิเรกนะคะ ก็จะชอบแบบดูแบบซิทคอมนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบพวกแบบหนังแบบว่าตลกตลกพวกแบบ romantic comedy อะไรแบบนี้ค่ะ จริงๆ ANNIE ก็ไม่ได้มีสเปคตายตัวนะคะ แต่เป็นคนชอบผู้ชายแบบสุภาพอ่อนโยนแบบเรียบร้อย พูดน้อยน่ารักอะไรแบบนี้ สำหรับ ANNIE นะคะ การถ่ายเซ็กซี่แอนรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นอีกหนึ่งบุคลิกของเราทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราในบุคลิกนั้นนะเราก็ชอบตัวเองในบุคลิกนั้นที่มีความแบบมั่นใจ มีความแบบเหมือนดึงพลังบางอย่างอะที่มันแบบโผล่ขึ้นมาในการถ่ายแบบนะ แต่ปกติแล้วถ้าเกิดการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปก็จะเป็นอีกบุคลิกหนึ่งก็เลยชอบการถ่ายเซ็กซี่ค่ะ ส่วนไหนในร่างกายเหรอคะชอบ สะโพกค่ะ ชอบก้น เพราะว่าเพื่อนอะชอบทักจริงๆคนอะชอบทักบอกว่าแบบก้นเด้งจังก้นที่แบบกลมจังอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันทำให้เราแบบดูมีความแบบเซ็กซี่เวลาแบบผู้ชายมองอะเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยคนเนี้ยแบบมันดูมีอะไรอะมันไม่ได้ดูแบบว่าแบบฟืบฟืบไปเขาจะดูแบบฟืบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ขอฝากนะคะ ใครที่รับชมคลิปนี้อยู่นะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ANNIE นะคะ อยากให้พี่ๆ support หนูด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย